แล้วจะทำยังไงที่ที่บอกรับแรงกระแทกอันนี้ให้เสนอแนะคุณศิริกัญญา
<laughs> ค่ะก็ตอนแรกก็ต้องเป็นเรื่องของระยะสั้นก่อนนะคะ
อืม
ก็ต้องมีมาตรการที่จะ ช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบนะคะ
อืม อืม
อย่างเช่นเรื่องของการผู้ผู้ส่งออกเนี่ยอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่า
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะต้อง มี หลายบริษัทที่จะต้องปรับเปลี่ยนการผลิตหรือว่าลดการผลิตลงนะคะรวมไปถึงอาจจะมีการเลิกจ้าง
อืม อืม
lay off อะไรตางๆนะคะ
อืมอื่มอืมอืม
ทีนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่ารัฐบาลจะต้องมีการเตรียมเงินสำหรับอุดหนุนเพื่อให้พยุงการจ้างงานในระยะสั้นไปก่อนนะคะแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็มีเตรียมไว้เหมือนกัน
อืม อืมให้ช่วงปรับตัว อืม
นะคะแต่ว่าเป็นสินเชื่อนะคะเป็นการให้กู้เพื่อที่จะไปพยุงการจ้างงานเอาไว้ก่อนซึ่ง
อืม อืม
ก็ทำผ่านสำนักงานประกันสังคมโดยใช้
อืม หมื่นล้าน
เงินที่เป็นเตรียมไว้สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
นะคะก็เพียงแค่หมื่นล้านเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นสินเชื่อเนี่ยจะสามารถที่จะพยุงการจ้างงานได้กี่ตำแหน่งเหมือนกันนะคะก็คงจะเป็นหลักแสนนะคะ
อืม อืม
ก็ก็ก็กังวลอยู่แล้วก็ มาตรการอื่นๆที่จะใช้ในการ บรรเทาผลกระทบให้เกษตรกรก็ยังไม่เห็นนะคะโดยเฉพาะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่แน่นอนแล้วว่าน่าจะขึ้นโต๊ะเจรจาแน่นอนนะคะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ถ้ามาดูเม็ดเงินนะคะหรือว่ากระสุนที่อยู่บนหน้าตักที่จะใช้ในการช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเหือดแห้งไปมากแล้วเหมือนกันนะคะก็แทบจะไม่เหลืออะไรที่จะใช้ได้แล้ว
อืม อืมอืม ครับ
ของหกแปดของงบหกแปดเนี่ยก็น่าจะเหลืองบกลางอีก สักประมาณ ห้าหมื่น ล้านนะคะ
ไม่ถึงอืม
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการอนุมัติใช้
อืม
อย่างไรให้ให้ให้เสร็จสิ้นแล้วเสร็จได้ทันนะคะ
อืม
อย่างงบของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังเหลือไม่ได้อนุมัติอีกประมาณ
อืม
สี่หมื่น ล้านนะคะแต่ว่าก็เหมือนกับว่าน่าจะปิดจบโครงการไปแล้วไม่ได้มีการ
ใช่ครับ
รับโครงการมาอนุมัติต่อนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นของกระทรวงมหาดไทยขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็คือตัดจบเลยไม่ไม่แบ่งอะไรให้เลย
อืม เอ๊ะ อ่ะ